สวัสดีค่ะเพื่อนๆวันนี้มาพบกันอีกครั้งนะคะ วันนี้ไม่มีความฟินฉบับติ่ง EP ที่ 76 มาฝากทุกคนกันค่ะ ความฟินฉบับติ่ง EP ที่ 76 ก็คือหยิ่นวอร์เข้าเครื่องจับเท็จ พากันโป๊ะ แตกทำเอาทั้งเขินทั้งอายแบบไม่รู้ตัวเลยล่ะค่ะค่ะและคลิปนี้ก็จัดทำขึ้นมาเพราะความบันเทิงความชอบความจิ้นความฟินส่วนตัวเท่านั้นไม่มีเจตนาทำให้ศิลปินเสียหายแต่อย่างใดเลยนะคะ ค่ะเพื่อนๆบอกได้เลยนะคะว่างานนี้ค่ะทั้งคู่นะคะน่ารักจริงๆค่ะทั้งหยิ่นและพี่วอของเรานะคะจะใส่ชุดไหนหรือว่าลุคไหนก็ดูน่ารักและก็รอดทุกชุดเลยล่ะค่ะก็ต้องขอขอบคุณผู้จัดและทีมงานนะคะที่เลือกทั้งหยิ่นแล้วก็พี่วอของเรานะคะมาร่วมงานนี้ด้วยนะคะและทั้งคู่ก็ไม่ทำให้เราผิดหวังจริงๆค่ะเขาดูน่ารักมุ้งมิ้งจริงๆค่ะค่ะและงานนี้นะคะก็ต้องขอขอบคุณพิธีกรของเราด้วยนะคะพี่อ๋องของเรานะคะที่ปาโมเมนต์หวานๆ แล้วก็พิเศษพิเศษแบบนี้มาให้พวกเราชาวหมูยอนะคะแหม ไม่ได้เห็นแบบนี้มานานแล้วล่ะค่ะคิดถึงทั้งคู่กับโมเมนต์แบบนี้มากจริงๆค่ะต้องขอขอบคุณมากจริงๆนะคะพี่อ๋องไปดูกันดีกว่าค่ะ
สุดแล้ว
แป๊บนึงนะแป๊บนึงนะ
คือ
คู่เนี้ยจะแยกจากกันไม่ได้เลยเหรอ เห็นวอยืนอยู่กับพี่หยิ่นก็หึงเงี้ยเหรอ
อ๋อ ไม่ผมมาเป็น
หยิ่นหึงเหรอ
spy ไงมาฟังแบบ inspire
ไม่หยิ่นหึงใช่ไหมหยิ่นยอมรับหยิ่นหึงใช่ไหม
เปล่า
หยิ่นห่วงใช่ไหม
แน่
คิดมากคิดมาก
หยิ่นหึงน้องใช่ไหม
ไอ้ผมไปช่วยทีมผมดีกว่า
เนี่ยพอพูดไม่ได้ก็กลับไปเขาหึงเราเชื่อปะ
ให้กำลังใจตรงนั้นแหละ
อ่ะ
เขาว่าหึงปะ
ไม่รู้
อันนั้น
ไง
อันนั้น
อะไรครับเนี่ย
เนี่ยค่ะหยิ่นหึงอะค่ะอาการมันออกจริงๆนะคะเพื่อนๆแหม ดูออกเลยล่ะค่ะคุณพี่อยู่ไหนคุณน้องก็ต้องเดินตามมาหาค่ะมาให้รู้อะค่ะว่าหยิ่นของเราอยู่ตรงนี้นะแหมแถมเจอพิธีกรชงเก่งขนาดนี้ก็เป็นแบบนี้ล่ะค่ะเขินไปสิคะ ค่ะและช็อตนี้นะคะเขาให้พี่วอถามหยิ่นนะคะว่าหยิ่นน่ะชอบพี่วอหรือไม่แต่พี่วอของเราอะค่ะเฉยๆค่ะเพื่อนๆแหมก็มันไม่กล้าถามเนาะคนเยอะแยะจะให้ถามได้ยังไงเนาะก็เลยต้องเฉยๆแกล้งถามว่าแหม กินข้าวหรือยังมันไม่ใช่ค่ะคำถามก็คือพี่หยิ่นของเราอะค่ะชอบพี่วอหรือไม่จริงไหมคะไปฟังกันค่ะ
ถามอะไร ผมจะถามคุณว่า
เอ้า
ชอบหรือไม่
ชอบอะไร
ชอบกินข้าวเหรอ
ใช่
ไม่ใช่ค่ะต้องถามว่าชอบผมหรือไม่
รอดแล้ว
หยิ่นก็ต้องตอบว่าใช่สิคะจริงไหมคะแหม
รอดจ้ะ
อย่างพี่วอเหรอคะจะกล้าถามไม่มีทางหรอคะที่พี่วอจะกล้าถามอะคะจริงไหมคะแหมพี่วอขี้อายจะตายจริงไหมคะเรารู้ดีค่ะไม่กล้าถามหรอกค่ะทั้งที่รู้นะคะว่าคำถามนั้นคืออะไรแต่คุณพี่วอของเราก็ไม่กล้าถามหยิ่นหรอกค่ะว่าชอบหรือไม่ เอ๊ะและนี่ยังไงคะพอเห็นคุณพี่เขาจะโดนคุณน้องรีบเดินเข้ามาหาค่ะจะมาช่วยหรือว่ามาซ้ำคะเนี่ยแหม กลัวพี่เขาเจ็บหรือว่ายังไงล่ะคะจนทำให้พิธีกรและเพื่อนๆนะคะแซวกันใหญ่เลยล่ะค่ะว่าคุณน้องอะค่ะเป็นห่วงคุณพี่หรือเปล่าแหมถึงได้รีบเข้ามาหาแบบนี้ ค่ะบอกได้เลยนะคะว่างานนี้ค่ะพาสองคนนี้มาโป๊ะแตกจริงๆอะค่ะทุกคนรู้ทุกคนเห็นจริงไหมล่ะคะว่าเขาทั้งคู่อะเป็นอะไรกันโอ้โหขนาดพิธีกรของเรายังบอกแล้วยังชงแล้วชงอีกแล้วเราก็ต้องเชื่อตามนั้นละค่ะว่าเขาสองคนเป็นอะไรกันจริงไหมล่ะคะทุกคนนี่ละค่ะความโป๊ะปะของทั้งหยิ่นแล้วก็พี่วอของเรานะคะค่ะเพื่อนๆแต่บอกได้เลยนะคะว่างานนี้ค่ะทั้งคู่ค่ะทั้งหล่อทั้งน่ารักใส่อะไรก็น่ารักไปหมดอะค่ะจริงไหมอะคะทั้งหยิ่นของเรานะคะแต่งชุดไหนก็ขึ้นดูดีดูเท่ไปหมดละค่ะแหม ถ้าได้เดินแบบอีกยาวๆก็ถ้าจะดีนะคะหยิ่นค่ะพี่วอของเราเหรอคะก็น่ารักไปสิคะไม่มีอะไรจะเกินนะคะแต่งยังไงแต่งเท่ขนาดไหนก็ยังดูน่ารักอยู่ดีละค่ะจริงไหมล่ะคะเพื่อนๆค่ะเพื่อนๆก็นี่ละค่ะความน่ารักค่ะมาส่งมาแต่ไกลเลยละค่ะดูยังไงก็น่ารักค่ะไม่เห็นมีใครชมว่าหล่อหรือว่าเท่เลยอะค่ะมีแต่คนชมว่าน่ารักอย่างเดียวเลยละค่ะจริงไหมล่ะคะโอ้โห แล้วแบบเนี้ยจะไม่ให้รักได้ยังไงอะคะจริงไหมคะหยิ่นก็น่ารักซะขนาดเนี้ยค่ะใครจะต้านไหวความน่ารักของเขาโอ้โหตอนแรกคิดว่าใส่หมวกอันเนี้ยมันจะเป็นอุปสรรคมากนะคะแต่ไม่เลยค่ะยิ่งมาอยู่กับพี่วอของเรานะคะหมวกใบนี้ก็ดูเท่ดูน่ารักอะค่ะ <laughs> นี่ล่ะค่ะพี่วอของเราจริงๆค่ะน่ารักสมกับคำล่ำลือจริงๆ ค่ะแต่ส่วนหยิ่นของเรานะคะดูยังไง ก็ดูเท่ดู smart ดูหล่อไปหมดละค่ะจริงไหมคะ แหม ถ้าอย่างนี้นะคะได้เดินแบบอีกสักหลายๆรอบก็ถ้าจะดีนะคะเนี่ยดูสิคะโอ้โห น่ารักจริงๆค่ะ เท่ได้ใจจริงๆโอ้ยชุดนี้ สุดยอดจริงๆค่ะหยิ่นของเราดูเท่ดู smart จริงๆค่ะ จริงไหมล่ะคะเพื่อนๆ โอ้ไม่คาดคิดว่าลุคนี้หยิ่นของเราจะดูเท่ได้ขนาดนี้โอ้ยสุด cool จริงๆล่ะค่ะ คูลค่ะ ค่ะ แล้วก็มาถึงเวลาที่จะเข้าเครื่องจับเท็จกันแล้วนะคะเพื่อนๆ โอ้โห และคำถามเนี้ยค่ะ มันก็เป็นคำถามที่โดนใจจริงๆแล้วค่ะ โดนใจสุดๆเลยล่ะค่ะ หยิ่นของเราจะตอบว่ายังไง หรือคำตอบนั้นจะเป็นยังไง เราลองมาฟังกันดีกว่าค่ะ ว่าทั้งคู่ค่ะจะเป็นยังไงค่ะ
วอถามหยิ่นว่า
รายการเลยนะ
หยิ่น รักวอไหม
ถามงี้เลย
ถามแค่นี้ดีกว่า รักไหม จบ
ได้ ผมขอถามคุณว่า
ฉันก็ลุ้นอยู่เนี่ย
รักไหม
เออ
หมายถึงคุณน่ะจบงานคุณจะลักเอาของของ
ลักขโมยเหรอ
ลักขโมยไป
ตอบค่ะ
ไม่ครับ
แล้วคุณรักอะไร
แล้วคุณรักอะไร
อุ้ย
เฮ้ยขโมย
จริงอ่ะ
แจ้งตำรวจเลยครับ
คุณรักอะไรทำไมคุณถึง
เขาตอบว่าไม่แสดงว่าเขารัก
ค่ะเพื่อนๆคำถามและคำตอบเนี้ยค่ะ มันเป็นอะไรที่โดนใจเรามากค่ะ แล้วก็พิธีกรของเรานะคะ
เอาล่ะ
โหชงได้ใจจริงๆค่ะ มันเป็นคำตอบและคำถามที่เราอยากรู้กันมานานแล้วล่ะค่ะ จริงไหมคะ แหม ก็อย่างว่าแล้วนะคะ พี่วอของเราค่ะ อย่างที่บอกไปนะคะ พี่วอเขาอะค่ะ ไม่กล้าตอบหรือว่าไม่กล้าถามหรอกค่ะ เพราะพี่วอค่ะขี้อายขี้อายค่ะ เพื่อนๆ
จับได้ว่าโกหกจะต้องลบคะแนนในทีมออกไป1คะแนน
ว้าย
คำถามคือ
เธอทำได้ เธอต้องสู้
คุณ
ข่มใจตัวเองได้อยู่แล้ว
หลงรักวอจริงหรือไม่
อ้าว
จังหวะ
โอ้ต้องตอบอะไรนะ
ตอบสิว่าจริงหรือไม่จริงคุณหลงรักเขาหรือเปล่า
ไม่ต้องตอบ
ตอบค่ะ ตอบค่ะ
ไม่ทันตอบไปชวนแล้ว
เฮ้ย
คุณไม่ทันตอบ แต่ข้างในของคุณมันปะทุออกมาว่าคุณ รักเขาแต่คุณพยายามจะไม่ตอบดังนั้น สิ่งที่คุณไม่ตอบคือคุณปฏิเสธ แต่พอคุณปฏิเสธ แล้วมันบอกว่ามันช็อตคุณแสดงว่าคุณถูกหักคะแนนค่ะ
โอ้ my god ทำไมไม่พูดออกมาเลยล่ะคะคุณพี่
การไม่ตอบเนี่ยถือว่าเขาปฏิเสธ แต่พอปฏิเสธปุ๊บในใจมันเต้นตุกตักตุกตักมันก็เลยค้านกับความเป็นจริง มันก็เลยช็อตขึ้น ความจริง
สรุป
ให้หน่อย
ฉันว่าเขารักกัน
เออ
ฉันว่าเขารักกัน
วอแกต้องตอบเพื่อคะแนนที่
มาที่วอจ้ะ
ผมเสียคะแนนก็ชนะอยู่ดี
วอ
เฮ้ยเพราะ2 ครั้งลบ2 คะแนนได้ไหม
อันนี้ลบ2 คะแนน ถ้าช็อตลบสองคะแนน
ไม่ได้ไม่ได้ตามกติกา
ทำไมครับเนี่ย
ไม่กติ
ค่ะ
โทษนะคะโทษนะคะ
กาใหม่เลย
คือการแข่งขันเกมนี้ฉันรู้สึกว่าคนเข้าแข่งขันกำหนดกติกาเก่งกันมากเลยค่ะ คำถามคือ คุณสองคนเป็นแฟนกันใช่หรือไม่ครับ
เฮ้ย
อุ้ย
ตอบครับ
ไม่ใช่ครับไม่ใช่เป็นนำมาทำแล้วกันครับ
โอ้ยมันคลุมเครือเหรอ
ไอ้
แอปแตก
ช็อตสิ
ไม่ช็อต
ช็อตช็อตช็อตแสดงว่าเขาโกหกเธอ
ฉันเห็นอย่างเงี้ยอึ๊บแล้วมองหน้าฉันอึ๊บ
ใช่ฉันเห็นมันช็อต
วอ
เธออย่ามาโกหก
มันช็อตเพราะถ้าไม่ช็อตมันจะได้ยินเสียงว่าตริง
โทษนะคะตอนนี้
แต่เมื่อกี้ มันได้ยินเสียงว่าแหว
โทษนะคะตอนนี้เนื้อเขาติดกับเครื่องไหม้ไปแล้วจ้ะ
พูดเลยเอามือออกจ้ะ
เอาออกมาเถอะ
โอเคแสดงว่าวอโกหกคำถามคือเป็นแฟนกันไหมวอตอบว่าไม่แต่เครื่องจับเท็จร้องนั่นก็แล้วแต่คนจะคิดแล้วกันนะคะ
โกหกอะไรก็โกหกได้แต่โกหกใจตัวเองไม่ได้หรอก
ไปนั่งเลยนะ
ค่ะเพื่อนๆ อย่างว่าแล้วนะคะคำถามสุดท้ายเนี่ยค่ะ มันถูกใจพวกเราจริงๆค่ะ หยิ่นหลงรักพี่วอจริงหรือไม่ โอ้โห คำตอบมันก็บ่งบอกให้อยู่แล้วนะคะ ถ้าเครื่องไม่พังนะคะ แต่แล้วพี่วอของเราก็เจอคำถามนี้อีกค่ะ เป็นแฟนกันไหม โอ้โหคำถามนี้ก็สุดๆเลยละค่ะ ทั้งสองคนนี่แทบจะไปไม่เป็นกันเลยละค่ะ ขอให้เครื่องไม่พังนะคะ แต่ดูแล้วมันก็น่าจะไม่พังนะคะ จริงไหมคะเพื่อนๆคำตอบและมันก็อยู่ในนั้นหมดแล้วละค่ะ อย่างที่เขาบอกละค่ะโกหกอะไรก็โกหกได้ แต่โกหกใจตัวเองนะคะ มันโกหกไม่ได้ค่ะ ค่ะ ก็ต้องขอขอบคุณรายการนี้มากเลยนะคะ ที่ทำให้ทั้งคู่ค่ะ ได้รู้ใจตัวเองมากขึ้นนะคะ และความคืบหน้าของเขาจะเป็นยังไงต่อไป แล้วเดี๋ยวเราจะมาอัปเดตให้ฟังกันอีกนะคะ ว่ามันจะเป็นยังไงต่อไป แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะสำหรับคลิปนี้ก็ไม่ไหวแล้วค่ะ กว่าเมย์จะตัดได้นะคะ มันฟินนะคะ ไม่รู้จะพูดไม่รู้จะบรรยายยังไงเลยล่ะค่ะ แต่ยิ่งดูแล้วมันก็ยิ่งรู้สึกว่าใช่อะค่ะทั้งคู่รักกันจริงๆ โอ้โห ถ้าอย่างนั้นนะคะ เดี๋ยวเรามารอดูคลิปหน้ากันนะคะ ว่าเขาจะหวานกันขนาดไหน เพราะเขาทั้งคู่อะค่ะ รู้ใจตัวเองแล้วค่ะ ค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาก่อนนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เมย์ด้วยนะคะ แล้วเจอกันค่ะ